คดีนี้ไปดูเรื่องนี้มีขา มีถึงขาสำรองเลยด้วย
สวัสดีครับผมดาบตำรวจเพชรแม่ขาวผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.คามครับ
วงนี้กำลังรวมพลเล่นดัมมี่กันอยู่ครับแต่มีเรื่องไม่ปกติไม่ปกติตรงนี้ครับ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง คนมันเกินมาขาหนึ่งว่ะเออ
อ้าวขาเกินว่ะ
งั้นคนอายุมากอะไปรอก่อนแล้วกัน
เฮ้ยได้ไงเอ้าโอ้โห
ลุงไปนอนรอก่อนไอ้บอลมาเล่นแค่แป๊บเดียวเดี๋ยวมันไปเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวผมปลุกลุงเลย
เอาเอา
โอ้เอาเอาก็ได้ปะอย่าลืมปลุกนะ
เออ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 ไม่ต้อง
โอเคนะลุง
ปลุกนะ
คร
เออั
บเดี๋ยวปลุกครับ
น่ะ ได้เล่นแน่ๆนะลุงแต่ช้าหน่อยเอาหลับรอไปเลยจนกระทั่ง
ตามใหม่แล้วลงตังเลย เสียงอะไรวะ
อย่าบอกนะว่า อ้า ตายโหงตำรวจมายังไงยังไงยังไง
เฮ้ย
ยังไง
ตำรวจมาวะ
เอาเอาเอาเฮ้ยไปกันหมดแล้วลุงลุงยังจะหลับอยู่เฮ้ยตื่นตื่นตื่น ตำรวจมาแล้ว
ลุงลุงลุง อ่ะถึงตาข้าแล้วเหรอ
ฮะเฮ้ยเฮ้ยลุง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 ตำรวจตำรวจโอ้โหซอยแล้วโอ้โห
มา ฮะฮะเฮ้ยไม่ได้เล่นไม่ได้เล่น
แล้วเมื่อกี้พูดว่าอะไร
ถึงตาข้าแล้วเหรอถึงตาข้าแล้วเหรอ ผมไม่ได้เล่นนะ
แล้วเมื่อกี้พูดอะไร
ถึงตาข้าแล้วเหรอ ขาดแกไอ้จับไม่ได้เล่นไม่ได้เล่นจริงๆพี่
เออสินะลุงเอ๋ยเล่นก็ไม่ได้เล่นตำรวจก็จับคงคิดน้อยใจทำไมต้องเป็นลุงวะ
นึกอยากจะถามทำไมถึงต้องเป็นเราทำไมต้องเป็นตัวเราต้องเป็นตัวเราตัวเราเรื่อยเลย
เล่นการพนันกันบังคับมีแค่สี่ขาก็มีลุงคนหนึ่งแกก็อยากจะเล่นแต่แกมาช้าต้องรอขาขาดนี่ลุงแกก็รอนานเออหลับไปหลับลึกเลยครับพวกผมก็ไปจับหนีหมดเลยครับสี่คนนั้นได้ลุงที่หลับอยู่คนเดียวลุงลุงตื่นตื่นตื่นเขาบอกได้ได้ได้เดี๋ยวลุงจะเล่นแล้วที่ไหนได้ตำรวจจับเรียบร้อยครับ
ลุงเนี่ยเล่นไม่รุ่งหรอก ยังไม่เล่นยังล่วงเลย เลิกเถอะนะ
ขอขอบคุณดาบตำรวจเพชรแพรขาวผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.โคกครามเจ้าของเรื่องตื่นมาตำรวจจับ